เร็วมากไปไหนแล้ว
ว้าว ว้าว เนี่ย
รอดนะ
เฮ้ยบ้าเอ้ย
เจ้าคนนั้นถอยออกไปซะ
โจมตีเราที่เป็นควันได้
และกดผู้อันเป็นที่รักของเราไว้กับพื้นให้ลงคอนะ เราไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ เราไม่เคยโกรธขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต
ฮาคิของคุจาเหรอ
ค่ะ เขาเรียกเราว่าแฮนค็อกด้วยล่ะ เอานี่ กุญแจไขตรวนพี่ชายเจ้า
เอ้ย แฮนค็อก ยาฮูคนอย่างขอบใจมากเลยนะฉันเป็นหนี้เธอแล้ว
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบใจมากนะ
เคลิมเลยเคลิม
ดูสิ โอ้
หรือไง
เป็นเอามากนะเนี่ย
ท่าทางทรมานมากเลยอะ
เขาโอบกอดเราแบบแรงๆนี่สินะ งาน ขอให้มีความสุขนะคะ
อ่าฮะ
ฉันจะทำให้เธอมีความสุขตลอดไปฮันนี่
ค่ะ
ฮันนี่ ฮันนี่ของลูฟี่
ฮันนี่ ได้ที่เชื่อมเจ้ากับเราไว้ ได้ที่ไม่มีผู้ใด ด้ายแดงเส้นหนาที่ใหญ่ดังงูยักษ์ ลูฟี่
ฉันไม่ปล่อยแกไปหรอกหมวกฟาง
หน่อยเฮ้ยเธอฟ้องฟีมา
เฮ้ย เฮ้ย
เตรียมใจซะเจ้าคนอวดดี
เธอจะต้องเจอกับอะไรคงรู้ใช่ไหม
ไม่ว่าจะทำอะไรเราก็จะได้รับการให้อภัย ทำไมเนี่ยเหรอเพราะเรางดงามไง